ป๊ากลับมาแล้วครับ
คุณมั่นใจแค่ไหนว่าคุณจะไม่นำเชื้อโควิดกลับเข้ามาในบ้าน สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างกับคนในบ้าน ล้างมือบ่อยๆอย่างถูกวิธี ทำความสะอาดร่างกายเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีเมื่อกลับมาถึงบ้าน เลี่ยงใกล้ชิดผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัว ทำความสะอาดบ้าน โดยเฉพาะ จุดที่ใช้ร่วมกัน และไม่ไปบ้านคนอื่นโดยไม่จำเป็น
สักหน่อยไหมพี่
ถ้ารักกันจริง เราควรห่างกันสักพัก ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อนามัยที่สิบเอ็ดกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข